สอนพ่อเล่นคอม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับสรุปวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ วันนี้เรื่องแรกเราจะมาเริ่มที่เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าเรายังไม่สามารถนั่งทานแมชชีนย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ได้นะฮะ เออ เพื่อไปพิสูจน์ว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะดูว่าประวัติศาสตร์เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงไหม เราต้องดูอ้างอิงจากหลักฐานเท่านั้นนะครับ ซึ่งบางทีเรื่องจริงในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่จริงในอนาคตก็ได้นะครับ ถ้าเราค้นพบหลักฐานใหม่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ภาพแรกที่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ภาพนี้เป็นภาพศิลาจารึกนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานของภาษาไทยนะครับ เหมือนกับที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งนะครับ พูดขึ้นมาว่าภาษาไทยเราเนี่ยเออมีใช้มากันมานานแล้วนะครับ เราก็ จะเชื่อเนี่ยมันก็คงจะยากนะครับ นอกจากว่าจะต้องมีหลักฐานนะครับ ซึ่งก็มีการขุดค้นพบนะครับศิลาจารึกแท่งนี้นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยเดิมนะ ภาษาไทยโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ สลักไว้นะฮะ เออ ซึ่งมันก็เป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับ ที่อ้างอิงได้นะครับ ว่าภาษาไทยเราเนี่ยกำเนิดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าในอนาคตค้นพบหลักฐานใหม่ ประวัติศาสตร์ก็อาจจะเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่ก็เป็นประวัติศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับ นอกจากจะเป็นวัตถุแล้วยังเป็นสถานที่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือวัดพระแก้วนะครับ เออ ผมวันนี้ผมถ่ายเองกับมือนะ ก็เลยภาพอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ถ่ายเองนะครับ ตอนไปกรุงเทพนะครับ เป็นวัดประจำประเทศไทยนะครับ วัดพระแก้วนะครับ อันนี้คือกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามวัดพระแก้วเลยนะครับ ถ้าไปวัดพระแก้วก็ไปเยี่ยมชมกระทรวงกลาโหมได้นะครับ ซึ่งตัวอาคารเขาเนี่ยเขายังคงสภาพแบบทรงเดิมแบบเออไทยเดิมไว้เลยนะ เออในสมัยเหมือนเป็น สมัยรหกรห้าประมาณนี้นะครับ ที่เป็นทรงยุโรปผสมไทยหน่อยนะครับ ตอนนั้น แล้วก็ยังมีปืนใหญ่ด้วยนะ เออปืนใหญ่สมัยที่เราเคยใช้สู้รบจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้เขาเอาปูนมาโบกทับปิดปากปืนไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีสัตว์มีฝนมีอะไรเข้าไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหนังสือพิมพ์นะครับ ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก่อนสำนักข่าวเขาจะลงข่าวอะไรนะฮะ เขาก็จะมีการกลั่นกรองเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือพิมพ์ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้เชื่อได้นะครับ แล้วก็มีน้ำหนักมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักกันไหมนะหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยผมแล้วก็ต้องรู้จักแน่ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายเองกับมือเลยนะครับ ก็เป็นตอนที่ไปกระทรวงกลาโหมนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือในวัดพระแก้วนะครับ ในวัดพระแก้วนะครับ ด้านในกำแพงนะครับ ก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ที่สวยงามนะครับ จากวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ก็เป็นวรรณคดีที่สำคัญของไทยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ภาพต่างๆนะครับ วิจิตรงดงามมากนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ภาพต่างๆเหล่านี้ก็จะอยู่ในตำราเรียนของเราด้วยนะครับ ใครที่ได้ไปกรุงเทพนะครับ ก็ให้ไปเยี่ยมชมถ่ายภาพได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือหลักฐานนะครับ เอ่อ ที่เป็นพวกหนังสือชีวประวัติประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ ที่รวบรวมมานะครับ รวมถึงหนังสือเรียนของพวกเราด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในหลักฐานประเภทนี้นะครับ ซึ่งหลักฐานประเภทนี้เนี่ยจะเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้น้อยนะครับ เชื่อถือได้น้อยนะครับ มีน้ำหนักน้อยนะ ก็เพราะว่าหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะครับ จะถูกเขียนขึ้นจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ทำให้อาจจะมีการสอดแทรกความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปได้นะครับ ก็เราใช้ศึกษาได้นะครับ แต่ก็อย่าไปเชื่อมากนะครับ อย่าไปเชื่อมากนะฮะ ก็ถือว่ามีน้ำหนักน้อยอยู่นะครับ ยังเป็นหลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับ แต่สมัยอดีตนานเป็นพันปียังไม่มีนะครับ ก็คือภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายในปัจจุบันก็เริ่มมีแล้วนะครับ หรือย้อนไปประมาณ ร้อยสองร้อย ปีก็เริ่มมีนะครับ อ่า บางภาพเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เช่นภาพนี้นะครับ ถ้าผมบอกนักเรียนว่าผมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมานะครับ เออ นักเรียนก็จะไม่เชื่อใช่ไหม แต่ถ้าผมมีภาพมายืนยันนี่ไง ครูถ่ายคู่กับภูเขาไฟฟูจินะครับ นักเรียนหลายคนก็เริ่มเชื่อนะครับ แต่นะฮะ <laughs> ภาพถ่ายนะครับก็เป็นหลักฐานที่อ่อนมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในสมัยนี้มันสามารถตกแต่งกันได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งได้แบบน่ากลัวมากนะครับ แต่งสีแต่งอะไรให้เหมือนภาพโบราณได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพตัดต่อนะครับ <laughs> ที่คุณครูตัดต่อเองนะเนี่ย ครูไม่เคยไปนะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับ นี่ดูดิ เริ่มไม่เนียนแล้วนี่ <laughs> นะครับ ต่อมานี่ครูไปอียิปต์มาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ยิ่งไม่เนียนใหญ่เลยนะครับ แต่บางคนก็เชื่อนะครับ เออ เช่นบางทีเด็กคนแก่เงี้ยที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นเนี่ยเขาก็เอ้ย อาจจะจริงอย่างนี้นะฮะ แต่เป็นภาพตัดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นหลักฐานที่เป็นภาพถ่าย หรือว่าวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ที่นักเรียนเห็นในอินเทอร์เน็ตนะ นักเรียนเราอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเขานะครับ บางทีเขาเป็นตัดต่อขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่คุณครูถ่ายมานะครับ ผ่านไปอีกสิบปีหรือร้อยปีนี่เป็นประวัติศาสตร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นภาพที่ครูได้ไปร่วมนะครับ เอ่อ งานพระราชพิธีเพลิงศพรัชกาลที่เก้านะครับ เอาเรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ ที่เป็นอักษรที่เป็นนักวิชาการเขาเขียนไว้นะครับ หมายถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์หมายถึง ร่องรอยการกระทำของมนุษย์ในอดีตที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เราใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อสืบค้นความจริงในอดีตเออผมว่าความหมายนี้เป็นความหมายที่ดีมากเลยนะฮะและตรงใช่เลยนะครับ ก็คือร่องรอยนะครับที่มนุษย์สร้างไว้ในอดีตนั่นแหละเออแล้วเรามาขุดค้นพบในปัจจุบัน แล้วเราใช้สืบค้นว่าในอดีตเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ และยิ่งปัจจุบันนะมีเทคโนโลยีที่สามารถพิสูจน์ได้ดีมากเลยนะครับ เช่น พิสูจน์เนื้อของหินว่าหินนี้มีอายุนานเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะบอกความจริงได้เลยว่านี่เป็นของจริงหรือของปลอมนะครับ เออนี่ก็เป็นร่องรอยนะครับ <laughs> ร่องรอยการกินนะครับ แต่ไม่ใช่การกินธรรมดานะครับ นี่เป็นอาหารแจกนะครับ ในวันที่คุณครูไปร่วมพิธีของรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็เป็นอาหารที่แจกในงานวันนั้นนะครับ ซึ่งอาหารพวกนี้เนี่ยคือเป็นอาหารที่ร้านดังๆ หรือว่าเชฟระดับโรงแรมเลยนะครับ มาทำแจกนะครับ เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้อร่อยมากนะครับ แล้วก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ที่คุณครูถ่ายมานะ ประเภทของหลักฐานนะครับมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือหลักฐานชั้นต้นนะครับ แล้วก็หลักฐานชั้นรองนะครับ หลักฐานชั้นต้นจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ชั้นรองก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะมีน้ำหนักน้อยกว่านะครับ ซึ่งหลักฐานชั้นต้นเนี่ยก็จะเป็นพวกประเภท ประเภทของเป็นชิ้นๆเลยอ่ะที่หลงเหลือจากอดีตเลยอะฮะ เช่นศิลาจารึกนะครับ หรือดาบโบราณ หรือไหโบราณนะครับ อันนี้พวกนี้ก็คือจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเอามาตีความอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเป็นหลักฐานของจริงมันเลยมีน้ำหนักนะครับ ส่วนหลักฐานชั้นรองก็อย่างเช่นหนังสือแบบเรียนประวัติศาสตร์ หรืออัตชีวประวัติคนนั้นคนนี้นะครับ ซึ่งก็มีคนในรุ่นหลังรวบรวมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำหนักน้อยลงมานะครับ ถ้าเราจะเชื่อเราควรเชื่อหลักฐานชั้นต้นมากกว่านะครับ ทีนี้ความหมายของหลักฐานชั้นต้นกับชั้นรองเนี่ยคุณครูไม่ได้ให้ไว้นะครับ แต่ฝากนักเรียนไปศึกษาในหนังสือนะครับ โดยมีคำถามสองคำถามดังนี้นะครับ หนึ่ง หลักฐานชั้นต้นหมายความว่าอย่างไร และยกตัวอย่างนะครับ สอง หลักฐานชั้นรองหมายความว่าอย่างไร และก็ยกตัวอย่างเหมือนกันนะครับ ถ้านักเรียนสามารถยกตัวอย่างหลักฐานแต่ละชั้นได้นะครับ นั่นหมายความว่านักเรียนเข้าใจดีแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนกลับไปฝึกทำโจทย์สองโจทย์นี้นะครับ ซึ่งคำตอบมีอยู่ในทั้งในหนังสือและก็อินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ในวันนี้สอนพ่อเล่นคอมก็ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ